ทุกคนอุ้มติดมหาลัยแล้วนะ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่อง ที พี ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเปิดพอร์ตที่เราได้ธรรมศาสตร์กันค่ะ อันนี้อุ้มติดที่วิทยาลัยนวัตกรรม ธรรมศาสตร์ศูนย์ท่าพระจันทร์สาขาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมการสร้างสรรค์ค่ะ ชื่อมันอาจจะดูน่าเบื่อใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วไปหาข้อมูลแล้วมันจริงๆมันไม่ได้ดูน่าเบื่อเลย คือมันกึ่งระหว่างวารสารกับศิลปกรรมเล็กน้อยในมุมในมุมที่อุ้มแบบลองไปหามา คณะนี้ก็คือเป็นคณะที่เรียนในฝั่งของท่าพระจันทร์ซึ่งไม่ไกลจากบ้านมากด้วยนะคะ ปกติก็คือถ้าเรายื่นอีกสาขาหนึ่งจะต้องไปเรียนที่รังสิตแต่ว่าอันนี้คือมันใกล้บ้านแล้วก็ทุกอย่างเดินทางสะดวกมากก็เลยเลือกที่นี่ คือที่นวัตมทเขาจะมีทั้งหมด สอง สาขานะคะ ก็คือ BMCI ก็คือสาขาการจัดการมรดกของอุ้มที่เข้าเรียน แล้วก็อีกอันหนึงเป็น ดี เอ็กซ์ ค่ะก็คือสาขาวิชานวัตกรรมการจัดการการแปรรูปทางดิจิทัล ซึ่งอันนี้อุ้มไม่ได้เป็นคนเข้า อุ้มก็คือเข้า BMCI จำได้ว่าตอนรอบพอร์ตของอุ้มอะถ้าจำไม่ผิดคือเราสามารถยื่น สอง สาขาได้ แล้วก็มีเพื่อนอุ้มคนหนึ่งอะยื่น สอง สาขา แต่ว่าติด บี เอ็ม นะคะ ไม่ได้ติด ดี เอ็กซ์ ก็เลยเออเข้า BMCI เลย คณะนี้นะคะก็คือตอนนั้นอุ้มไปหาข้อมูลเพิ่มที่ ที ยู Admission เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้อีก เปิดรับสมัครวันที่ ห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งอุ้มก็คือตัดสินใจจะสอาจะสมัครเข้าสาขานี้ตอนประมาณ หนึ่งถึงสอง วันที่เขาต้องปิดรับสมัครแล้ว เป็นงานแบบด่วนมาก แล้วก็คือทำพอร์ตใหม่หมดเลย แต่ยังดีที่แบบเออเรามี list ข้อมูลไว้แล้วว่าเรามีงานอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ค่อยใส่เข้าไปในนั้นนั่นเอง เราก็มานั่งอ่านเกณฑ์ใช่ไหมเกณฑ์ของเขาในตอนปีที่อุ้มเข้านะคะ ก็คือรับเกรดเฉลี่ยรวมเนี่ยห้าเทอมนะคะ ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า จบม หก แล้วหรือว่าเทียบเท่านะคะ แล้วก็ตัวแฟ้มผลงานนะคะ ก็คือใช้เป็นค่าคะแนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย ก็คืออยู่ที่ว่าเราทำพอร์ตออกมายังไง ก็คือเขามีเกณฑ์บอกว่าพอร์ตเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด สิบ หน้านะคะ เท่านั้นเลยไม่รวมตัวปกหน้าแล้วก็ปกหลังนะคะ ก็ตัวหน้าปกนะคะจะต้องเห็นหน้าเราชัดเจน มีชื่อเราแล้วก็ชื่อสาขาคณะวิชาที่เราต้องการเข้าแบบถูกต้องนะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้ธรรมศาสตร์นั่นเองค่ะ ตัวโลโก้จริงๆเขาไม่ได้ fix แต่ว่าของอุ้มใส่ไปนะคะ หน้าต่อมาเนี่ยก็คือเป็นหน้าเกี่ยวกับโปรไฟล์เรานะคะ ว่าเรามีเคยเรียนที่ไหนบ้างที่อยู่เบอร์โทรอ่าช่องทางการติดต่อแล้วก็ทักษะ skill ต่างๆของเราก็คือจะอยู่ที่หน้านี้เลยนะคะ หน้าต่อมานะคะก็คือเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมเราถึงอยากเข้า ซึ่งอันนี้จะเป็นเหมือนการที่เราเขียนแบบแนะนำตัวเลยเว้ยว่าเราอ่ะเป็นใครจุดเริ่มต้นที่เราแบบอยากเข้าสาขานี้คณะเนี่ยทำไมเรามีแรงบันดาลใจยังไงบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้คือเป็นเหตุผลที่อาจารย์เขารับเข้าหลักๆด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์เขาจะแบบนั่งอ่านอันนี้แบบจริงจังเลย แล้วเขาจะให้อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งเลย เพราะว่าตอนที่อุ้มทำพอร์ตเล่มนี้นะคะ ก็คือมีการไปถามรุ่นพี่มาแล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่อาจารย์ก็คือนั่งอ่านตัวหน้านี้เลยนะคะ ว่าแบบเออเขาแบบตั้งใจอ่านกันมาแล้วก็เลือกเด็กจากตรงนี้ด้วยซะส่วนใหญ่นะคะ หน้าต่อมาเนี่ยก็คือเป็น certificate ค่ะ ก็คือพวกเกียรติบัตรต่างๆ จะมีทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียนหรือว่าจะเป็นการที่เราแบบเคยได้รางวัลระดับประเทศต่างๆ มา ก็คือสามารถใส่ในหน้านี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้คือ transcript นะคะ ก็คือพวกใบปพใบจบว่าเราเรียนจบแล้ว แล้วก็ จี พี เอ เท่าไหร่นะคะ ซึ่งในเกณฑ์ของอุ้มปีนี้คณะของอุ้มก็คือเกรดห้ามต่ำกว่า สองจุดห้า นั่นเองค่ะซึ่งอุ้มก็คือเกินก็เลยยื่นได้นะคะ แล้วก็ช่วงหลังจากนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับสื่อทั้งหมดของเราแล้วค่ะ ซึ่งอย่างของอุ้มหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำตัวเรื่องการทำ YouTube นะคะ อย่างของอุ้มก็คือจะมีเขียนว่าเริ่มทำช่อง YouTube ตั้งแต่ สิบสอง ปี เพราะว่าแบบชอบที่ได้ทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอแบบชอบที่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็จะแปะช่องเราแล้วก็เป็นโลโก้อ่า สแกน คิว อาร์ ไปที่ช่องเราได้นะคะ แล้วก็แปะตัวอย่างคลิปให้ประมาณนี้ คือพอแต่ละเล่มที่อุ้มทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชูเรื่องของ YouTube มาซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเราแบบได้จากตรงนี้เยอะเนอะก็เลยจะชูว่าเออเราทำ YouTube มานะ แบบว่าเรามีทำตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ แล้วก็เป็นประสบความสำเร็จยังไงบ้าง แล้วก็หน้าต่อมาก็ยังเป็น YouTube นะคะ แต่ว่าอันนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับยกตัวอย่างแบรนด์ที่เราเคยร่วมงานนะคะ ก็อย่างเส้นกะกานิเย่ยูสลีน กังนัมแฟลตแล้วก็ศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะคะ ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่เรายกมานะคะ ซึ่งแล้วก็มีแบบยกๆตรงนี้มาแล้ว ซึ่งถ้าเขาสแกนก็คือจะได้เห็นงานอื่นๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นด้านของ media ค่ะอุ้มเคยทำสื่อเกี่ยวกับตรงไหนมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างในการเริ่มต้นทำงานของอุ้มก็คือ TikTok นะคะ ซึ่งก็คือเหมือนย้อนกลับไปเมื่อ หก ปีที่แล้วว่าทำไมเราแบบถึงมาเป็นถึงทุกวันนี้ได้นะคะ ก็คือ TikTok นั่นเองค่ะ เราก็จะยกตัวนี้ไว้เป็นตัวแรกนะคะ ซึ่งก็จะมี คิว อาร์ code แปะให้ด้วยนะคะเผื่อสแกนเข้าไป ซึ่งตัว TikTok อันเนี้ยค่ะเป็น TikTok ช่องแรกเลยที่แบบเราเริ่มทำมา แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ ไอ จี ค่ะที่เรามีทำไว้นะคะ ก็คือมีสแกนเพื่อให้แบบเข้าไปดูได้เหมือนกันนะคะ จะเริ่มมีสื่อต่างๆที่แบบว่าลูกค้าเข้ามาแล้ว อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นทาง TikTok แล้วก็ ไอ จี เชื่อมกันอยู่ในลูกค้าอันเดียวกันเลยนะคะ จะมีทั้งกานิเย่ กุ้งสีแล้วก็ซูชิโร่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกค้าในส่วนของ ไอ จี เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นแบบลงโพสต์ก็จะมีทั้งดอยคำกอรี่แล้วก็ตัวฟีโน่นั่นเองนะคะ ที่เราแบบยกตัวอย่างมาเข้ามาในพอร์ต ส่วนใหญ่หลักๆตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอาชูว่าเราทำงานอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ได้ร่วมทำงานกับแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ ที่เราแบบเอามาใส่ในนี้ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือจะเป็น activity พวกแบบงานอื่นๆที่ทำเป็นงานต่างๆ ที่อุ้มเคยทำมานะคะ ซึ่งมันจะเป็นเกี่ยวกับสื่อต่างๆ พวกโฆษณาหรือว่า เอ็ม วี ที่เคยเล่นนั่นเองค่ะ อย่างอันนี้คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นโฆษณาตัวแรกในชีวิตเลยประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว เป็นงานโฆษณาบ้านของลุมพินีนะคะ อันนี้ก็คือถ้าจำไม่ผิดอะคืองานโฆษณาตัวแรกเลยนะคะ แล้วก็มีค่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีแปะลิงก์ให้ดูด้วย ถ้าใครจำได้ ถ้าใครติดตามอุ้มมาตั้งแต่ประถมน่าจะแบบจำได้ เพราะตัวนี้เราแบบลงไปอยู่นะคะ แล้วก็จะมีเขียนเหตุผลว่าแบบตอนที่ได้ไปร่วมงานเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เป็นโฆษณาอีกตัวหนึ่งก็คือวาเป็กนะคะ ที่เราเคยไปถ่ายมาแบบไม่นานมานี้เพิ่ง on ไปเมื่อต้นปีด้วย ก็ต่อมาเป็นพวกมิวสิกวิดีโอแล้วก็เคยร่วมงานกับใครบ้างนะคะ อย่างของวินเทอร์ที่เคยไปร้องเพลงที่รักอย่างนี้ก็ใส่ไว้นะคะ แล้วก็เคยแข่งส่งประกวดของเพื่อนไม่สนิทอันนี้ก็ใส่ไว้ อันนี้อยู่ในช่องอุ้ม แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเป็น เอ็ม วี ล่าสุดเลยก็คือจากเพลงดอกไม้จากคนรักเก่านะคะ ของวง Secret Summer Joy ค่ะ ก็คือกาก้ากับวงก็คือทักมาชวนก็เลยแบบตอบตกลงแล้วก็ได้เล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งแบบทั้งหมดนี้เราก็คือจะเขียนว่าเราเคยแบบไปร่วมงานอะไรมาบ้าง แล้วก็ความรู้สึกยังไงบ้างค่ะ และอันนี้คือหน้าสุดท้ายนะคะ เป็นแบบว่ากิจกรรมที่เราทำในโรงเรียนค่ะ ก็อย่างอันแรกคือเราเป็นทั้งประธานแล้วก็เป็นรองประธาน การที่เราเป็นรองประธานในปี หกหก แล้วก็เป็นทีมประธานในปี หกเจ็ด นะคะ แล้วก็ใส่ไว้แล้วก็จะมีช่องทางให้สแกนได้ อันนี้ก็คือจะเป็น ไอ จี ของพรรคที่แบบตอนนั้นทำงาน ก็อันต่อมาจะเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งค่ะ ก็คือเหมือนเป็น head นำสีอะไรเงี้ย ก็เลยใส่อันนี้ไปเพราะว่ามันดูแบบดูเป็นผู้นำอยู่นิดหน่อย แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือตอนที่โรงเรียนตอนที่ฉลองวันเกิดโรงเรียนนะคะครบรอบก็คือเป็นปีที่อุ้มทำงานหนักค่อนข้างมากเลยเพราะว่าอุ้มเป็นคนคุมคอนเสิร์ตทั้งหมดพวกดิวเพื่อนต่างๆมาเล่นพวกแบบว่า เอ็น เจ กาก้าวินเทอร์หรือคนต่างๆที่แบบไปคุยมาพวกน้องโบ๊ทต่างๆให้แบบมาเล่นนะคะก็คือเป็นคนเป็นคนคุม head งานนี้หลักๆเลยก็คือเตรียมงานแบบเป็นเดือนเลยนะคะแล้วก็มีแปะช่องทำคลิปไว้เรียบร้อยด้วยก็คือใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วค่ะและอันนี้ก็คือหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายก็คือปกพอร์ตค่ะแล้วก็เขียนแค่ว่าขอบคุณแล้วก็เป็นรูปเราจบแค่นี้เลยพอร์ตของอุ้มก็คือมันไม่ค่อยมีอะไรมากคือด้วยความที่ว่าตอนที่อุ้มทำพอร์ตเล่มเนี่ยคือมันเป็นช่วงเร่งมากๆจริงๆคือคิดว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำไม่ทันแล้วตอนแรกจะเทแล้วแต่คิดไปคิดมารู้สึกว่าเอ้ยทำไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันได้มันก็ได้เองเดี๋ยวก็เออไปก่อนอะไรเงี้ยสรุปก็คือได้จริงๆนะคะแล้วก็ตอนที่ประกาศผลก็คือตื่นเต้นมากแบบร้องไห้ด้วยวันนั้นและต่อมานะคะเราจะพูดในด้านของการสัมภาษณ์นั่นเองค่ะคำถามที่อาจารย์สัมภาษณ์คือให้แนะนำตัวก่อนแล้วก็ให้พูดชื่อคณะกับสาขา ซึ่งใช่ฉันพูดผิดฉันพูดผิดไปสองรอบเพราะว่าฉันขาดคำเดียวนี่ก็แบบตายละเราพูดอะไรผิดวะเขาบอกว่ามันแบบมันจะถูกแหละแต่มันขาดแค่คำเดียวก็เลยแบบเชี่ยอะไรอ่ะก็เลยแบบถามให้อาจารย์ช่วยใช่ปะอาจารย์บอกไม่ช่วยแต่ว่าแบบพูดไปพูดมาอาจารย์เขาก็ว่าอ่ะโอเคผ่านผ่านอะไรแล้วก็อาจารย์จะถามว่าคิดว่าสื่ออุตสาหกรรมกับอ่าวัฒนธรรมมรดกอ่ะมันเชื่อมโยงกันยังไงตอนนั้นอะ stun มากว่าแบบ ตอบยังไงดีวะแต่ว่าอุ้มก็ตอบไปประมาณว่าแบบเออ มันก็สามารถเชื่อมโยงกันได้โดยที่ว่าแบบทำให้เราเข้าถึงสื่อได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็อาจจะแบบบัดดัดดัดแปลงกับงานพวกงานละครหรืองานสื่อต่างๆให้คนแบบเข้าถึงง่ายขึ้นเข้าใจง่ายมากขึ้นอะไรประมาณนี้แหละที่อุ้มตอบตอนนั้นแล้วเขาก็ถามว่าแบบถ้า เอ ไอ เข้ามาช่วยอ่ะมันจะแบบมียังไงบ้างถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นอุ้มตอบว่าก็อาจจะทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นหรือว่าการทำละครทำกราฟิกต่างๆในแบบหนังหรือทำเพลงต่างๆมันอาจจะมีความง่ายขึ้นแล้วก็ดูแบบ smooth กว่าที่เราแบบกว่าจะต้องใช้เวลานานๆทำอย่างนี้แล้วก็มีถามว่าขั้นตอนการผลิตสื่ออันนี้คือจะตรงกับ อ่าในพอร์ตที่อุ้มใส่ไปนะคะคือส่วนใหญ่อุ้มใส่เกี่ยวกับการผลิตสื่อของอุ้มเองเขาก็เลยจะถามว่าแล้วไหนๆเราก็แบบเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมขั้นตอนการทำสื่อของเราอะคือทำยังไงในช่วงที่ทำสื่อของอุ้มอะปกติคือจะมีพี่สาวคอยช่วยใช่ไหมก็เลยบอกเขาตรงๆว่าเออของอุ้มก็คือมีพี่สาวคอยช่วยนะคะแบบในการแบบคิดคอนเทนต์ก็คือจะช่วยดูสลับกันไปแล้วก็การแบบตัดต่อต่างๆลองดูว่าคอนเทนต์ในช่วงนั้นอะเขาคิดอะไรแล้วก็เอาอันนั้นอะมายกใช้นั่นเองเขาก็เลยถามว่าแล้วช่วงเนี้ยมันมีฮิตอะไรบ้างตอนนั้น stun จริงเพราะตอบไม่ได้แบบคือไม่รู้จริงๆว่าช่วงนั้นอะมันฮิตอะไรหรือแบบคนสนใจอะไรจริงๆเพราะว่าหน้า feed อุ้มอะมันมีแต่แบบมหาลัยมหาลัยมหาลัยแบบปัดไปกี่อันก็แบบอ่านหนังสือมหาลัยสอบเอเลเวลสอบ แกด อะไรเงี้ยนี่แบบ ทำไงดีวะก็เลยพูดไปความจริงว่าเออแบบ ตอนนี้ช่วงเนี้ยยังไม่แน่ใจว่าเขาแบบสนใจอะไรกันเป็นหลักเพราะด้วยความที่ feed ของอุ้มอะมันเป็นเกี่ยวกับการเรียนซะส่วนใหญ่แบบพวกมหาลัยก็เลยตอบเรื่องนี้ไปนะแล้วเขาก็เหมือนถามว่าแบบแล้วทำไมไม่เข้าวารสารคืออันเนี้ยคิดอยู่แล้วแหละว่าเขาจะต้องถามเพราะว่าสาขาที่ตรงกับอุ้มจริงๆคณะที่ตรงกับแบบสายการเรียนเราจริงๆที่แบบเราทำงานก็คือวารสารแต่วารสารนะคือมันมีรับแค่รอบสามเพราะว่ารอบหนึ่งรอบสองคือจะเป็นโควต้ากับโครงการของเด็กนักกีฬาแบบทีมชาติทีมระดับประเทศซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ในการยื่นตรงนั้นอุ้มก็เลยรู้สึกแล้วอุ้มก็แบบว่าไปหาข้อมูลมารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ชอบวารสารขนาดนั้นด้วยคืออยากจะแบบรู้ พื้นฐานก่อนว่ามันคืออะไรบ้างในการแสดง เผื่อเราจะไปใช้อะนะก็เลยเอออยากจะเอามาประยุกต์ในงานด้วยแล้วก็อาจารย์ที่ถามแกเป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับสื่อเขาเลยถามสื่อเยอะก็เลยบอกว่าเอออยากเข้าที่นี่มากกว่าแบบตั้งไว้เป็นเป้าหมายหลักๆก่อนเลยอยากเข้าธรรมศาสตร์อยู่แล้วแล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นคณะที่แบบสนใจ ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบสาขาที่สนใจก็เลยเลือกเป็นอันนี้เป็นอันดับแรกเพราะคิดว่าแบบวารสารน่าจะแบบไม่ได้ชอบขนาดนั้นอืมแต่ว่าของเพื่อนอะของเพื่อนที่ได้สามกับอาจารย์อีกคนนึงนะคะอีกท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงเพื่อนบอกว่าอาจารย์ดูใจดีมากชิลๆเลยแบบไปพูดคุยเล่นว่าเอ้ยแบบมาทำงานนี้ได้ยังไงแบบอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยแบบเป็นไปได้ด้วยดีเพื่อนแบบเดินลงมาชิลมากแล้วอุ้มคือแบบเครียดจะติดปะวะ เพราะอาจารย์แบบมีพูดว่าจะให้ผ่านดีไหมเนี่ยนี่ก็แบบว่าผ่านเถอะแบบอยากเข้าจริงๆเลยแกเขาก็เลยแบบเออ นั่นแหละค่ะก็ได้เป็น นักศึกษามธแหละ แล้วก็ถ้าใครสนใจจะเข้านวัตมธนะคะสาขาการจัดการมรดกเนี่ยก็มีอีกทีนึงรอบสามนะคะใช้คะแนน แกด แล้วก็ A level ลองไปเช็คดูอีกทีนึงว่าต้องมีใช้ A level ตัวไหนบ้างนะคะผมก็คือไม่ได้เช็คไว้ไม่ได้ไม่ได้สมัครด้วยก็ประมาณนี้เนาะสำหรับพอร์ตอุ้มแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับสัมภาษณ์ต่างๆให้ดูก็จะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเข้าเนี่ยลองไปเช็คที่เว็บของ ที ยู Admission อีกทีนึงนะคะว่าเกณฑ์การรับเข้ามีอีกทีช่วงไหนแล้วก็ยังไงบ้างเพราะว่าของวันที่อุ้มถ่ายคือมันเพิ่งประกาศว่าใครติดที่ไหนบ้างแล้วก็ให้ยืนยันสิทธิ์นะคะซึ่งก็คือเพิ่งยืนยันสิทธิ์เมื่อเช้าเลยอืมแล้วก็มาถ่ายคลิปเลยซึ่งถ้าใครยังไม่ได้เข้าหรือว่าใครที่มีมหาลัยที่อยากจะตั้งใจเข้าก็ขอให้ได้เร็วๆนี้นะคะแบบ ติดกันไวๆแล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาในที่นี่ก็มาได้มาเป็นเพื่อนกันคือเหงา มากๆนะคะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วก็อาจจะมีคลิปตอนแบบเปิดเทอมวันแรกที่มหาลัยด้วยเพราะงั้นเจอกัน